สวัสดีทุกคน วันนี้นะเราก็จะ มาทำ challenge กินสีหนึ่งวันอีกแล้ว หลังจากที่กินคลิปสีเขียวไปก็มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำ กินสีอะไรดีเอ่ยนะ หนึ่งสองสาม สีแดงนั่นเองนะทุกคน โอ้ยโอเคแล้วก็จะมาทำให้ตามคำขอมานะ โอเคใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเควันนี้จะมากินอะไรตอนเช้า ไปดูกันเลยนะ ตอนเช้าของเรานั่นก็คือ ปีโป้คลิปสีเขียวก็กินปีโป้สีเขียวคลิปสีแดงก็กินปีโป้สีแดง เรามี ห้าอันนะนี่ มี5อัน โอเคเดี๋ยวเราจะมา กินกันเลยของสีแดงมัน หายากมากถ้าคนแบบมีเงินก็สตรอเบอรี่บ้าง อะไรบ้างนะแต่เราไม่ก็มีเงินเรามีงบแค่ประมาณ35 บาทแล้วก็ทำคลิปได้แล้วนะ เราทำแบบง่ายๆเราไม่ต้องแบบ อวดนะทุกคน โอเคจะมากินปีโป้กันเลย คลิปเมื่อกี้เป็นผิว เป็นรอยดำเลยแกะมัน เหงื่อแตกๆนะทุกคน โอเค เราต้องสงสัยต้องใช้เทคนิคฟันแล้วแหละนะ ทำไมไม่ออกวะเนี่ย โอเคออกได้แล้วแค่นี้ นะทุกคน ได้แล้ว โคตรโดนนะคะเอาจริงๆในวัตถุดิบ โอ้ยนี่แหละมากินกัน อร่อย มันสตรอเบอรี่อันที่สองของเรา <laughs> อร่อยแบบ อะไร เอ้ย เปิดยากมากเลยปีโป้เนี่ย โอ้ย โอเค ออกแล้ว ออกแล้วทุกคน มันไม่ยอมออกมาวะ มันไม่ยอมออกมา ดูสิ เหลือแต่มัน เกมกินจะไปกันเลย อันนี้แกะง่ายมาก เรากินหมดไป3อันละ อันนี้ที่ 4ฟังแต่เสียงก็รู้ว่าแกะยากมาก ทีนี้ได้ถ้วยแล้วก็จะ อันสุดท้ายของเรา อาหารเช้าก็ อิ่มอยู่นะ ปีโป้5 อัน รู้สึกว่าอิ่มท้องมากเลย อันนี้เกลี่ยยากมาก โอเค ออกแล้ว โอเค แล้วก็กินหมด5 อันแล้วนะ ทีนี้เราก็ จะไป ดูว่าตอนเที่ยงเราจะกินอะไรดี โอเค จะไปกันเลย โอเค ทุกคนเราก็มาถึงตอนเที่ยงนะ นี่เราจะมากินขนมอันนี้ ไม่ได้จ่ายนะ อันนี้ไม่รู้กันมันเป็นขนมอะไร โอเค เราจะมากินกันเลย อาหารเที่ยงก็จะกินแค่อันเนี้ยซองเดียว จบ ไม่ต้องกินมากนะทุกคน เพราะว่า ตอนเที่ยงมันก็แบบเอาเบาๆ ตอนคืนยิ่งเบามาก นี่กินกับมันไปเลย มันแดงอยู่นะ แดงเสื่องๆ ส้มๆเหลืองๆก็ถือว่าแดงอยู่ ในกล้องมันจะเป็นเหลืองๆ แต่ความจริงมันจะเป็นแบบ แดงส้มๆ อร่อยมากเลย อร่อยนะ รสชาติเหมือนแบบ มะเขือเทศหรืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ก็ถือว่าใช้ได้ ชาเลนจ์สีแดงก็จะประมาณนี้อ่ะ วันเนี้ย ใกล้หมดแล้ว กินไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด มันก็รู้สึกอิ่มนะ เหลือ 4 ชิ้น ใกล้หมดแล้ว เหลืออยู่แค่นี้ หมดแล้วนะทุกคน หมดแล้ว โอเค สำหรับตอนเที่ยงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเย็นกันเลย โอเคทุกคน ก็เดินทางมาถึงตอนเย็นกันแล้วนะ โอเค ตอนเย็นเราจะกินอะไรดี นอกจากโลตัส ไม่ใช่โลตัสอันใหญ่ๆนะ นี่โลตัสอันนี้ มันเป็นห่อสีแดง ข้างในมันอาจจะเป็นสีแดงเพราะว่าเคยกินอยู่นะ เผ็ดนิดนึง แล้วก็กินกับน้ำแดงนี่ โอ้ย เดี๋ยวเราจะมากินไปพร้อมๆกันเลย อันดับแรกแกะมันออกมา แล้วก็นี่ สีแดงอยู่นะ เผ็ดนิดนึง ลองเปิดน้ำแดงกินด้วย <laughs> กินกัน ถือว่าอร่อยมาก เข้ากันมากเลย เผ็ดนิดนึง อร่อยเวอร์ คลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดยากเลยนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย